สวัสดีครับ อย่างที่เคยทำคลิปสดุดีมาแล้วก็เยอะแยะมากมาย ถึงความสุดยอดของนักมวยปล้ำชายที่มีนามว่าโรมันเรน เรียกว่าสรรเสริญจนไม่รู้จะสรรเสริญยังไงแล้วเนี่ย เพราะแม้วันเวลาจะล่วงเลยผ่านไป 3 ปีจะ 4 ปีแล้วเนี่ย แต่โรมันก็ยังเป็นแชมป์ Undisputed WWE Universal เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง จึงสามารถพูดได้ว่านี่คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เจ๋งที่สุดของวงการในยุคนี้เลย นอกจากความสุดยอดของโรมันจะเป็นที่ประจักษ์ในสมาคมที่ท่านทำมาหากินอย่าง WWE แล้วนะครับ ความยิ่งใหญ่ที่ว่ายังไปไกลกว่านั้นอีก เพราะแม้แต่นักมวยปล้ำของสมาคมคู่แข่งอย่าง AEW ก็ยังรับรู้ถึงสิ่งนี้ได้ ดังนั้นก็คงจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วครับ ต้องหยิบคำสดุดีเหล่านั้นมาตีแผ่โดยไว เพื่อทำให้ทุกคนเนี่ยทราบโดยทั่วกันว่าออร่ารัศมีบารมีของท่านเนี่ยมันแผ่ขยายไปไกลแบบไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ และนี่คือนักมวยปล้ำของ AEW ที่ชาบูท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรน Matt Hardy อดีตนักมวยปล้ำ WWE อย่าง Matt Hardy ที่ตอนนี้ย้ายไปทำมาหากินกับ AEW คือหนึ่งในคนที่ออกมาสดุดีถึงความยิ่งใหญ่ของโรมันเรนในปี 2022 โดยแมตต์บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยโรมันคือนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในปีนั้นเลย แม้ว่าท่านจะไม่ได้ขึ้นปล้ำมากมายก็ตาม โดยแมตต์ได้เผยเรื่องนี้เอาไว้ในพอดแคสต์ของตัวเองอย่าง The Extreme Life of Matt Hardy ไว้ประมาณนี้ครับ ผมรู้ว่าเขาไม่ได้ขึ้นปล้ำมากเท่าไหร่ แต่ผลงานของเขาโดดเด่นมาก มันเด่นแบบเด่นโคตรๆ เขาเป็นผู้นำของแก๊งบัตไลน์เขาเปลี่ยนมันให้กลายเป็นภาพของ Main Event พวกเขาคือหน้าตาของ WWE โรมันคือหน้าตาของสมาคม เขาเป็นแกนกลางของ WWE ในตอนนี้ เขาทำหน้าที่ได้ดีมาก อย่างที่บอกนะครับว่าความคิดเห็นของแมตต์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว โดยหลังจากนั้นในปี 2023 แล้วก็ 2024 เนี่ย โรมันผู้ซึ่งยังเป็นเจ้าของแชมป์ Undisputed WWE Universal ก็ยังคงทำผลงานได้โดดเด่นเช่นเคย แล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะเพลี่ยงพล้ำเสียแชมป์โลกที่ครอบครองมาอย่างยาวนานกว่า 3 ปีครึ่งไปเลยครับ Kenny Omega การจัดอันดับนักมวยปล้ำที่ดีที่สุด 500 คน คือสิ่งที่ PWI ทำเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งเป็นการจัดอันดับที่ได้รับความเชื่อถืออย่างมากด้วย โดยเมื่อย้อนกลับไปในปี 2021 นักมวยปล้ำที่เข้าวินเป็นอันดับหนึ่งก็คือ Kenny Omega ครับ ส่วนอันดับของโรมันในปีนั้นอยู่ที่อันดับ 2 เท่านั้นนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่า Kenny Omega จะไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้สักเท่าไหร่ โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ PWI Podcast Kenny Omega ก็ยอมรับว่ามีนักมวยปล้ำอีกหลายรายที่คู่ควรกับการเข้าวินเป็นที่ 1 มากกว่า หนึ่งในนั้นคือโรมัน โดย Kenny Omega บอกไว้ประมาณนี้ครับ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะได้อันดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่ายังมีตัวเลือกอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งล้วนแต่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทั้งนั้น คนคนนั้นอาจจะเป็นวิวอสเปรย์ คนคนนั้นอาจจะเป็นชินโงทาคากิ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นโรมันเรน MJF คือหนึ่งในนักมวยปล้ำดาวรุ่งที่สะสมประสบการณ์และก้าวขึ้นมาเป็นซุปตาแถวหน้าในเวลาอันรวดเร็วจากการคว้าแชมป์ AEW ได้สำเร็จ และอย่างที่ทราบกันว่าบทบาทของ MJF ทางหน้าจอเนี่ยคือซุปตาปากแซบด่ากราดแซะเก่งไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหน แต่เมื่อถูกสัมภาษณ์ถึงโรมันเรนปุ๊บ MJF ก็ไม่ได้ปากแจ๋วเท่าเดิมอีกต่อไปนะครับ โดยบอกไว้เบาๆประมาณนี้ ผมคิดว่าโรมันคือสุดยอดนักแสดง เขาเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมคิดว่าเขาโคตรน่าทึ่ง ถ้าถามว่า mic skill และทักษะบนเวทีของผมดีกว่าหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นมันก็แน่นอน แต่ผมจะไม่นอกเรื่องและพูดถึงเขาแบบนั้น เพราะผมเคารพเขา ผมเคารพในสิ่งที่เขาทำ ผมเคารพการทำงานหนักในการนำเสนอที่เป็น WWE นอกจากนี้นะครับ MJF ยังขิงไว้ด้วยว่าโรมันคือหน้าตาของ WWE ในขณะที่ตัวเองก็เป็นหน้าตาของ AEW เช่นกัน ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันก็มีข่าวมาเรื่อยๆนะครับ ว่าถ้าสัญญาหมดลงเมื่อไหร่เนี่ย บางที MJF อาจจะย้ายข้ามฟากมาเปิดศึกกับโรมันก็ได้ แต่ตอนนี้ก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าคงไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ Chris Jericho จากความสำเร็จที่เกิดขึ้นแบบถล่มทลายเนี่ย Chris Jericho จึงถูกยกย่องว่าเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำอีกคนในวงการอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ โดยพี่โก้คือหนึ่งในคนที่ร่วมก่อตั้ง AEW ขึ้นมาด้วย และยังเป็นแชมป์โลกคนแรกของสมาคมอีกต่างหาก ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ สมาคมมวยปล้ำที่พี่โก้ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือ WWE นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็คือที่ที่พี่โก้ได้โอกาสเปิดศึกกับโรมันเรน ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับรายการของคนแนน พี่โก้ก็ได้ยอมรับเอาไว้นะครับ ว่าไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์แม้แต่น้อยที่ได้เห็นโรมันในกิมมิคท่านหัวหน้าเผ่าประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับ โดยพี่โก้บอกไว้ประมาณนี้ คุณรู้ไหมว่าโรมันเป็นแบบไหน ผมมักจะพูดแบบนี้เสมอนะ และนั่นคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณทิ้งไอ้สคริปต์โง่ๆนั้นไป แล้วปล่อยให้เขาเป็นตัวเองเนี่ย นั่นแหละสิ่งที่เขากำลังทำ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นอาธรรมที่โคตรเจ๋ง เขาทำได้เยี่ยมมากๆ เมื่อเขาเปลี่ยนเป็นธรรมะอีกครั้งเมื่อไหร่นะ เขาจะยิ่งฮอตกระฉูดแตกยิ่งกว่าตอนนี้ซะอีก เพราะว่าเขาทั้งเจ๋งแล้วก็เท่ ตอนนี้พวกเขาปล่อยให้โรมันทำเองทั้งหมด ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาทำได้โคตรเฉียบ เพราะเขาเป็นนักแสดงแบบนั้นเขา และนี่คือนักมวยปล้ำของ AEW ที่ชาบูท่านมหาจักรพรรดิซามัวโรมันเรน มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ช่วงที่ผ่านมามันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างลอยตามลมมานะครับ ว่าความยิ่งใหญ่ของท่านอาจจะไม่หยุดอยู่เพียงแค่นี้ บางที WrestleMania ครั้งที่ 40 อาจจะยังไม่เพียงพอต่อการทำให้ท่านเสียแชมป์ได้นะครับ เพราะดีไม่ดีเนี่ยท่านอาจจะครองแชมป์ไปอีกนานแสนนาน จนทำลายสถิติของบรูโน่ ซามาติโน่นู่นเลยก็ได้ ซึ่งจะเป็นตามนั้นจริงไหมก็ต้องมารอดูกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ